กุ้งนะคะ กุ้ง อืม อืมขอปลาอีกชิ้นเดียวข้าวเย็นไม่กินแล้วนะคะ แล้วต้องกินกับน้ำจิ้มมะขามนะทุกคน เราจะใช้แต่เนื้อปลา โชค โชคหุงข้าวให้แม่หน่อยสิครับ
โอเคครับ
ทอดกับเฟรนช์ฟรายกินกับเฟรนช์ฟราย
แล้วก้างปลาเนี่ย
ก็เอาไว้ทอดกินด้วย ทอดกรอบๆ
มันไม่เสียงมันก็มีแบบนี้ ฮะเฟรนช์ฟราย
ใช่
มันคือเฟรนช์ฟรายม่วง
ใช่ค่ะ
อะไรคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับครัวE-ningอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็อยู่กับหนิงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปทำทะเลทอดผักทอดนะคะ กับสูตรชุบแป้งทอดที่แบบว่ากรอบจริงกรอบจังกรอบนานๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย แป้งยี่ห้อนี้พอเวลาทอดออกมาแล้วมันจะฟูแล้วก็เบา เราจะใช้หนึ่งถุงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม อันนี้ก็เป็นถุงเล็กนะคะ แป้งยี่ห้อนี้จะหาซื้อง่ายนะคะ แป้งทอดกรอบ เราจะผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่วันนี้นะคะหนิงใช้เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เท่ากัน ใส่เกลือไปครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะค่อยๆเติมลงไปนะคะ ตีแป้งให้เนื้อเนียนเลยนะคะ แป้งของเราก็จะหนืดประมาณนี้นะคะ มีความเหนียวประมาณนี้ แค่นี้นะคะ รอสิบนาทีนะคะ ตอนนี้เราไปตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มทอดมันม่วงก่อนนะคะ มันม่วงนี่ก็จะมาทอดแทนมันฝรั่งนะคะ ทำเป็นเฟรนช์ฟรายมันม่วงไม่ต้องชุบแป้งนะคะ เพราะว่าตัวมันม่วงเนี่ย ข้างนอกอ่ะ ถ้าเราทอดไปเนี่ย มันก็จะกรอบของมันโดยอยู่แล้วนะคะ ก็กินเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย แต่ว่ามีความหวานกว่า เวลามันสุกก็จะลอยขึ้นมาข้างบนนะคะ เราจะทอดไปอีกนิดนึงก็ได้ อยากให้กรอบนานขนาดไหนนะคะ ก็ลองชิมดูค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะให้แห้ง ใส่ไว้ในตะแกรงก่อนให้แห้งนะคะ ต่อไปเราจะมาทอดเห็ดกันค่ะอันนี้เป็นเห็ดนางรมหลวงนะคะ ที่เลือกใช้เห็ดนางรมหลวงเอามาทอดเพราะว่าเห็ดเนี่ยจะดอกใหญ่ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวเริ่มแข็งขึ้นนะคะเราจะตักออกเราจะทอดสองรอบนะคะการทอดสองรอบก็จะทำให้แป้งกรอบนานมากขึ้นเลย ไม่ต้องรอให้เหลืองนะคะถ้าแป้งเริ่มเซ็ตตัวก็ตักขึ้นได้เลย ก็จะใส่ข้าวโพดอ่อนตามลงไปเลยนะคะ แป้งเริ่มเซตตัวแล้วนะคะตักขึ้นเลยค่ะ ตักเศษแป้งออกให้หมด รอให้น้ำมันร้อนจะจัดอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวเราจะทอดผักรอบที่สองค่ะ นี่นะคะกระทะเราร้อนจัดนะคะเราก็ใส่ผักที่เราทอดไปนะคะพร้อมกันเลยค่ะ ทอดไปเลยนะคะ ทั้งข้าวโพดทั้งเห็ดเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะให้เหลืองประมาณนี้นะคะกำลังน่ารับประทานทีเดียว ปลาที่ใช้นำมาทอดวันนี้ก็เป็นปลาทับทิมนะคะ พอแป้งเริ่มเซ็ตตัวเราจะตักออกนะคะ คราวนี้เราจะมาทอดปลาหมึกนะคะปลาหมึกนี่ใช้เป็นปลาหมึกกล้วยที่ลอกเปลือกออกแล้วนะคะ ทอดกับปลาหมึกนี่แป้งจะไม่ค่อยเกาะปลาหมึกเลยอะค่ะทุกคน แต่คิดว่าถ้าน่าเป็นปลาหมึกชิ้นใหญ่นะคะ น่าจะทอดง่ายกว่านี้ ดูทอดออกมาปลาหมึกหดเหลือตัวนิดเดียวเอง นี่ค่ะ <laughs> ตัวนิดเดียวเองอะ ซื้อมาก็ตัวเล็กอยู่แล้วนะคะ พอทอดไปก็หดเหลือตัวนิดเดียวเอง นี่ค่ะ บางตัวก็ยังไม่หลุดนะคะ ตักขึ้นเลย กุ้งนะคะ กุ้งนี่ก็ทอดได้ทั้งตัวเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำมันร้อนมากๆแล้วนะคะ เหลืองน่ารับประทานมากๆเลย อันนี้เป็นเนื้อปลาทับทิมทอดนะคะ ปลาหมึกจะสุกเร็วมากแล้วก็กระเด็นด้วย ต่อมาเราจะมาทำน้ำจิ้มกันก็เริ่มจากการใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลาค่ะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะชิมนะทุกคน เติมหวานเติมเค็มอันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะใส่พริกป่นนะคะ ลงไป ตามด้วยพริกทอดค่ะ ตอนนี้เรามาทดสอบความกรอบกันดีกว่าว่าจะกรอบขนาดไหนนะคะ หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วเราก็ไปทำน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เริ่มจากเฟรนช์ฟรายก่อน แต่ว่าเราไม่ได้ชุบแป้งทอด มันก็จะมีความกรอบไม่มาก อืม ก็กินเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย แต่ว่าหวานกว่า อร่อยนะ อร่อยนึงว่ามันม่วงอ่ะมันหวานอยู่แล้วใช่ป่ะ เราไม่ต้องโรยเกลือไม่ต้องอะไรเลยดูทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ ให้ดูนะ เนี่ย ก็เป็นแบบเฟรนช์ฟรายเลยอ่ะ นี่ขนาดเย็นแล้วนะคะยังเซ็ตตัวดี ดูอันนี้บางหน่อยนะคะ อืม นี่นะคะ ใครชอบกินมันอยู่แล้วนะคะใครเป็น เอฟ ซี มันม่วงนะคะลองนำมันม่วงไปทำเป็นเฟรนช์ฟรายดู นี่ทุกคนเห็ดนะคะ อันนี้แบบไม่จิ้มน้ำจิ้มนะเพราะว่าน้ำจิ้มตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะคะ มา เห็ดอันนี้เหมือนเหมือนเรากินเนื้อไก่เหมือนเรากินเนื้อสัตว์เลยอะ เราทอดเห็ดก่อนใช่ปะก็เป็นชั่วโมงอะกว่าจะทอดปลาทอดกุ้งทำน้ำจิ้มเสร็จ ดูความกรอบอร่อยมาก จิ้มเลย อืม หืม จิ้มน้ำจิ้มยิ่งได้รสชาติใหญ่เลยอ่ะ ไม่จิ้มก็อร่อยข้าวโพดอ่อนนะคะนี่ อันนี้นะคะข้าวโพดอ่อน มันกรอบแล้วมันไม่แข็งนะทุกคนมันกรอบ อร่อย หืม ปลาทับทิมทอดจิ้มเลย หืม อร่อยอ่ะ ไม่น้ำมันเริ่มขาวขึ้น ได้ยินเสียงความกรอบปะ หอมเจียวอันนี้ไม่ได้เจียวเองนะคะทุกคนซื้อมาเป็นกระปุกเลย มาดูปลาหมึกของเรานะคะ อันนี้ยังมีตัวอยู่ ปลาหมึกนี้ถ้าใช้ชิ้นใหญ่นะจะดีกว่าตัวใหญ่ๆนะ มันจะได้เกาะ มันจะได้เกาะอยู่มากกว่านะคะ มันไม่หดเยอะ ปลาหมึกก็จะมีความเหนียวหน่อยนะคะ เพราะว่าเรา ตัวมันเล็ก กุ้งนะคะ กุ้ง อืม จิ้มเลยค่ะ อืม ไม่หัวไปแล้วนะคะ กรอบมาก กุ้งทอดต้องกินทั้งเปลือกแบบนี้เลย อร่อย กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวได้หมดเลยนะคะ อร่อยกุ้งทอด ขออีกตัวแล้วกัน สูตรแป้งนี้นะคะ ไม่อมน้ำมัน แล้วก็วิธีการทอดด้วยนะทุกคน สองอย่างนี้รวมกันก็ทำให้ของทอดของเราเนี่ยกรอบนานนะคะ อืม อร่อยมาก <laughs> ขอปลาอีกชิ้นหนึ่ง อิ่ม พอค่ะ ขอปลาอีกชิ้นเดียว ข้าวเย็นไม่กินแล้วนะคะ แล้วต้องกินกับน้ำจิ้มมะขามนะทุกคน ต้องเป็นน้ำจิ้มมะขามมันถึงจะเข้ากัน ใครที่กำลังหาสูตรแป้งทอดกรอบแบบกรอบนานกรอบนานนานนะคะ กรอบจริงกรอบจังนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย